ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาในช่องไททานัสชิโม Channel 2 กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้นะฮะมาอีกแบบหนึ่งนะกับเกม Jurassic World the Game นะ ก็คืออันนี้เป็นเครื่องของป้าผมนะ เป็นอีก ID หนึ่งเนาะที่ไดโนเสาร์เยอะกว่า ID ที่ผมรีวิวไปล่าสุดเนาะ ล่าสุดก็มาจุนการ่าง Max กับไทรร่าง Max เนาะ ใน ID ก็มีนะฮะ มีไทรร่าง Max ตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวปกติอีกสองตัว แสงสีสดเกินไปหรือเปล่าเอ่ย ก็กราบขออภัยนะฮะ EP นี้อาจจะได้ยินเสียงชัดกว่า EP ก่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิว tyrannosaur buck กันนะฮะ ก็คือลุงบัคทีเล็กสายเขียวของเรานะ เดี๋ยวเราไปดูร่างต่างๆของแกนะ ก็คือแกเนี่ย จะไม่มีอะไรเลยเนาะ พอร่างที่สองแกก็จะเป็นร่างแบบเดิมนะ แค่มีแสงวิ่งว่างขึ้น ร่างที่สามเหมือนกันนะ ส่วนร่างที่สี่เนี่ย แกจะแทบจะมีมาทั้งตัวเลย แต่ว่าร่างเนี่ยยังเป็นแบบนี้นะ เหมือนบัมปี้ เพราะว่าเป็นแสงสีเขียวเรืองแสงขึ้นมา อ๋อ แล้วก็รหัสนี้นะ มีอลันกวา level max ฉันไม่ต้องการหุบปากซะ วันนี้นะจะมารีวิว เดี๋ยวผมจะลองตีแพ็คนี้ให้ดูก่อนนะ ถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยวผมจะไปตี PVP ให้ดูละกันนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน ไปรีตัวก่อน ผมเพิ่งเล่น โอ้โห แพงจังแพง เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอตัดไปก่อน รอมันมาเนาะก็มาแล้วนะฮะ อย่าไปสนใจเลย อันนี้เป็นแพ็คPVP เนาะ เดี๋ยวตีแพ็คนี้กัน อ๋อเขาเอานาซูโตมาไพโรแรปเตอร์ แล้วก็โมโนโลโฟ เราลงไพโรแรปเตอร์ เอเค มีตัวอื่นอีกปะโอ้โห กากที่สุดเธอทาเปเจอรา เดี๋ยวเคปิดท้ายแล้วกัน 100,000นะต่อการเล่นหนึ่งตาเนาะ อันนี้ก็เป็นแพ็คปกตินะสำหรับผู้เล่นเลเวลน้อยๆนะ ต่ำๆอยู่อย่างผม มาแล้ว เครื่องนี้มันจอใหญ่กว่านะ อ่ะ เลือดเขา190จอก็จะดับอ่ะชาร์จนะฮะท่านผู้ชม อ๋อเขาน่าจะเปลี่ยนไพโรแรปเตอร์ลงมา อ้าวผิดแผน ไอตัวนั้นโหดกว่าไม่ใช่หรอ เห็นมะ อ๋อ damage โคตรเยอะเลยตัวเมื่อกี้แต่ตัวนี้เลือดเยอะนะฮะ ไพโรแรปเตอร์เอามาแทงครับ ต้องทิ้งทวนแล้วไม่ไหว โคตรเหลี่ยม เดี๋ยวขยับกล้องก่อนนะฮะ มี8โอ้โห เปลี่ยนในตัวนี้มาเลยแล้วกัน ตายไม่ตายครับโอ้โอ้โอ้บึ้มไม่เข้าโถเออสาตีไป ขอ5เปลี่ยนมาอีกแล้ว โอ้โห แกทำอะไร เจ็บจี๊ดเลยนะเว้ยมันเจ็บจี๊ดนะเว้ย ไปนอน ไปนอน นี่ พลังตบแรปเตอร์ วาเดฮะฝาแฝด ขอ5น่าจะได้อยู่ ได้4จะเหลือไว้ทำไม51อะ วิชิบหายแล้วเลือดตัวนี้ อ๋อโอเค รอดอยู่ครับ ปิ้ว มาโมโนโลโฟ โอ้ shit โอเค ไปนอนครับผม ให้ดูแบบเต็มจอแล้วกัน ก็หน้าปกนะเป็นเจ้าเรด อโทซิแรปเตอร์เนาะ ต่อครับโว้ มึงบ้าปะเนี่ย ไม่ได้จะเอานะ มันจนปัญญาแล้วอะ แพงอีก มันจะเอาอะไรมาแทงได้วะ อ่ะมีเนี่ยโหดสุดแล้วคาโนเหมือนกันอะฝาแฝดไป ไม่มีเหี้ย ตัวโคตรโหดเลย สัส แล้วตัวศึกสีม่วงนะฮะ ร่างแม็กนี่สีชมพูนะไอตัวนี้คาโนนะ แล้วมึงเอาอีตุ๊กแกมาเนี่ย ไม่ตี คาโนมาแท้งอยู่แล้วครับ โอ้โหเสียงค้างผู้ชม ไม่ตีอย่างนี้ก็ลดไป22เลยครับ เสียงค้างขออภัยนะเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันแล้วเสียงมันจะเขาชอบค้างนะ มันมีเท่าไหร่อ่ะ6น่าจะ6แหละตีมาหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วก็ไปนอน หมดแล้วก็ ไปนอนไปนอน มาอโล ได้0อย่างนี้ก็ทิ้งทวนดิครับ มี6ตี6ไหม ตี5เหลือไว้ทำไมหนึ่ง เสียงแม่งค้างเหรอ เหลือ1ไปนอน ไปนอนในเวร กลับมาแล้วใช่ไหมไอ้คาโน มึง เหลือไว้เพื่ออะไรวะ ไปนอน กันหนึ่งด้วย ฉันเบื่อเสียงนี้มากเลย แว่แว่อยู่อย่างเงี้ย ดูกันเขาให้ใช้อะไรอีกไหม โอ้ ครับตามนี้อะไรตามนั้นครับ เดี๋ยวจะ PVP ให้ดู ลุยครับ อีตัวนี้ damage สูงด้วยนะ ไม่เกรงใจกูเลย กูไพโรแรปเตอร์นะเว้ย แรปเตอร์ไฟนะเว้ย มันตีตูมาหนึ่ง แม่ง damage 33เชี่ยกินพืชเหรอ พระสงฆ์มึงนี่กินพืชเหรอ อีห่านี้ damage สูง ส่วนอีห่านี้เลือดเยอะ มึงชาร์จด้วยมัน กูปวดสมองกับมึง AI กูปวดสมอง อีควาย ขออภัยนะฮะ อีควาย damage แม่ง โอ้โห 33 มันไม่ไปยัน 100หรอกมั้ง มันไม่ไปยัน 100ใช่ปะ ตี 2มันไม่ไปยัน 100หรอก <gasps> ใช่ไหม เดี๋ยววิเคราะห์ก่อน ตี 2มันไม่ไป 100เนาะ อ่ะ ลองเสี่ยงดู ไปนอน แต่ถ้าไม่ตีนี่กูก็โล่งอกนะ ไม่น่าสะดุกอ๋อ เออ กันหนึ่งนะเว้ย แน่จริงอะ ไปนอนครับ เดี๋ยว PVP ให้ดูนะคะ ขอให้บิดเถอะ ปวดสมอง อ๋อ ได้แล้วแต่ยังไม่ได้ฟักครับ <laughs> ได้แล้วตัวนั้นอะ มา PVP ก็ PVP จัดไป เดี๋ยว borealopelta เดี๋ยวผมรีวิว EP หน้าฮะสำหรับ Jurassic World the Game ผมลืมใส่ EP เนาะ เดี๋ยวผมจะไปแก้คลิปให้มันเป็น ผมจะใส่ EP ให้ อ๋อ ก็จะลบทำไมวะ ก็เอาเดดนอทัสไปนั่นแหละ กับลุงบัคครับ เลย มา เจอกับ โอ้คอยาวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคือ เอ้าเดี๋ยวนะ ถ้าลุงบักมาข้างหน้านี่ The best มาฮะ Dead Northus versus Hybrid มึงบ้าเปล่า Dead Northus เลย vs กับ Hybrid โอ้เลยแม่งตีด้วย ไม่เลือกอ่ะ ไม่เลือกงั้นก็ไปนอนดิ เออ ไม่เก็บชาร์จหมั่นไส้เว้ย มาเลย มาเลย ช่างมันช่างมัน ตีหมดแล้วนี่เองอะ ตีหมดแล้วนี่เองอะ ไปนอน เอาเทอราโนดอนโหดกว่า ตั้งใจมารีวิวตัวนี้หรือเปล่าครับ ผมจะมารีวิวลุงบัก คงไม่ได้จัดให้อีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้ เก็บ7นะฮะเอา6ขอโทษครับเอา6ก็เขามี4ปะโถตกใจขอโทษครับขอโทษเป็นบ้า เดี๋ยวนะ อ๋อจะให้อภัยอยู่มี6ไปนอน ต้องมีส่วนร่วม นะครับลุงบัก โหโคตรกลมกลืนกับธรรมชาติดูสีดิ <laughs> อ่ะ มาดูกัน ขออะไรก็ได้นะ แต่ถ้าได้ตามใจสั่งนี่ขอเงินเขียว เหรียญโอเค ทำไมไม่ได้รหัสนั้นบ้างวะ รหัสที่ภาพสีชัดกว่านี้ฮะ ถือเป็นการทำ quest ไปด้วยในตัว ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ รุงบัก tyrannosaur buck นะ ถ้าใครอยากได้ ในซองอันนี้นะฮะมีอยู่ แต่ว่าต้องลุ้นเอา มึงเป็นอีกแล้วเหรอ กูไม่เอามึงลงสนาม มึงโกรธขนาดนั้นเลยเหรอวะ อีไทรมึงก็หลับ ก็แพ็คไม่เหลืออะไรแล้วนะ เออ แถมให้ มันเหลือกี่วัน 5 วัน แถมให้รอบหนึ่งนะตอนนี้ อันนี้แถมให้รอบหนึ่ง แถมให้รอบหนึ่ง เขาน่าจะเอาไอ้ตัวนี้มานะ โอ้ shit น้ำมีเยอะอยู่เด้อ ถือว่าเป็นการรีวิวโบเรียวไปด้วยนะฮะ โอ้ <laughs> อ้าว อ๋อ โอเค ไม่ตายครับ อีห่านั้น ขอทิ้งทวนเจ้า โพสโตซูคัสนะฮะ บ๊ายบายครับ ทำดีแล้วลูก ไปนอน ยัง มึงเหลือด้วยเหรอ เหมือนพี่ปามี่แล้วตอนนี้ ไปนอนครับ ไม่เหลือแล้ว อี มันไส้ โอ้โห แล้วอีโบเรียว พี่โบเรียวเขา เอ้า เลือดเท่ากันด้วย ลาก่อนลูกเมกาโล แต่ damage มึง173ใช่หรือไม่ ไม่น่าถึงใช่ไหมทุกคน อย่างมากก็400 300อะ นี่เป็นไงกูจัดการสไปโนได้กูเทพเว้ย มันตีอ่ะ เก็บ7ไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวพี่น่าจะมารีวิวแบบ7ให้ดูนะ เดี๋ยวไอ้นั้นอะ ถ้าไม่ตายอะ โอเค ใครที่เคยเล่นก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นยังไง ถ้าไม่ตายของพวกมีเกราะ ก็สำหรับคลิปนี้จบไปแล้วกับ ลุงบัคและ โบเรียวนิดหน่อยเพิ่มเติมครับ ตัวใหม่ ตัวนี้พี่ปามี่บอกพี่ปามี่ชอบนะฮะ มันน่ารัก แต่สำหรับผมนะโปรไฟล์มันไม่ค่อยสวย เอ้ย โปรไฟล์มันสวยแต่ตัวจริงอะไม่ค่อยเท่าไหร่ เราดูร่างคร่าวๆของมัน โอ้ เท่อยู่เด้อ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ผมน่าจะยังไม่ได้เปิด 10,000 ฮ่าฮ่าฮ่า เปิดอันนี้ให้สักอันไหม อยากเปิดอันนี้อยู่นะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าอันไหนมีแล้วเดี๋ยวจะมาลองเปิดให้ดูนะ นี่ แล้วก็ ฮะ เอ๊ะ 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 เอ้า ทำไมมี2ตัว งง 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 งงจริงๆ Legendary มี T-Rex ไหม อู้ รหัสนั้นเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนี้ด้วย 50,000 อ๋อ ไม่มีหมดเลย เดี๋ยวจะมาลองเปิดอันนี้ให้ดูนะ ไม่ได้เงินเขียวไม่เป็นไร เพราะเราไม่ได้เสียเงินเขียวเพื่อการเปิด ที่หวังไว้อยากได้ ตัวนี้ ตัวพืชไม่ค่อยอยากได้ อยากได้ตัวน้ำนะมาเสริม เพราะว่าธาตุน้ำในบ้านมีแค่นี้เองอ่ะ มีแค่สี่ตัวนะฮะ นี่ตัวเดียว นี่ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียว เนาะ เจ้าโยโพก็ ขึ้นร่างสองเป็นที่เรียบร้อย ยังไม่จบคลิปอีก เดี๋ยวเราอีโวเจ้าดิโพลโดคัสกัน โอเค จบจริงๆแล้วนะตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย